โคเอนไซม์ คิว สิบ นะครับ ตัวนี้ตัวนี้มีโคเอนไซม์ คิว สิบ ไว zinc with zinc แมกนีเซียม complex วิตามินซี มีครบเลยนะครับ หนึ่ง เม็ดเท่ากับอ่าสิบ เม็ดแบบปกตินะครับ อันนี้จากจาก ยู เอส นะครับนำนำเข้านะครับเป็นอ่าโคเอนไซม์นี่ช่วยในเรื่องของหัวใจ ใครหายใจไม่ไม่สุด หายใจไม่ไม่ทั่วท้องนะครับ หัวใจไม่ดีนะครับ หัวใจเต้นไม่ปกติโคเอนไซม์ คิว สิบ เนี่ยช่วยได้ ในเรื่องของหอบหืด ในเรื่องของที่เรานอนแล้วกรนเอ่อหายใจไม่ดีนะครับ ตัวนี้ช่วยได้โคเอนไซม์ คิว สิบ นะครับผมแล้วก็มีมี zinc zinc นี่ก็บำรุงเล็บบำรุงผมอยู่แล้วนะครับ ขวดเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดแบบหมุนนะครับ เราใช้เป็นเนี่ยเปิดข้างบนปุ๊บเขาก็มีตัวแบบนี้ให้เลยนะครับ มีฝา มีฝาเปิดปิดอย่างนี้อย่างดีนะครับ วิตามินวิตามินอ่าวิตามินอะไร วิตามินซีวิตามินซีเราก็รู้อยู่แล้วว่าบำรุงผิวแล้วก็ให้เราสดชื่นนะครับ zinc complex แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมก็รู้อยู่แล้วครับ ว่าเราเอ่อเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ ใครกินแมกนีเซียมมันก็ขาดแมกนีเซียมนี่ครับ ตัวนี้คือถ้าสมมุติเรากินวันหนึ่งสองเม็ดนะครับสองเม็ดนี่เท่ากับยี่สิบเม็ดยี่สิบเม็ดปกติเลยนะครับ อันนี้นำเข้านำเข้าจาก ยู เอส นะครับของโจเซนนะครับ ดีมีประโยชน์เอามาให้แล้ว <coughs> นะครับ ใครไม่ซื้อถือว่าพลาดมากดีจริงๆ แล้วก็สุขภาพเราจะแข็งแรงด้วยโคเอนไซม์ คิว สิบ ตัวนี้นำเข้าครับอย่างดีของดีแล้วก็flash sale ราคาถูกมากว้ายสองร้อยกว่าบาทนะครับ โอเค เราไปดูกันไปดูในตะกร้าเลยโคเอนไซม์ คิว สิบ zinc แมกนีเซียม วิตามินซี เชิญเลยครับ